คลิปนี้แม่พรรณีพามาเบิงทั้ง ทางร้านสนามกีฬาค่ะ ยายวอนกินข้าวกับหยัง <laughs> ป้าได้กินแกงเห็ดแท้ โอ้ ฮอดบ่ได้ออกไปหน้าโรงงานกะแจ้วบักเขียเนี่ยกะ อันนั้นอันนี้เนี่ยก็เลยบ่ได้ออกไป ค่ะ โอ้ยมาติดตามทั้งสนามกีฬาอีกก่อน เฮ้ย เฮ็ดจังใดบ่ได้แล้วเนาะ ก็สิอยู่ซ้ำนี่แหล้วเฮ็ดอะไรบ่ได้แล้วจนกว่าฝนสิเซาตก งอกะพากันเอาผ้าเอาอย่าผ้ายางงุ้มไว้ท่อนกันไว้อยู่จังซี่แล้วค่ะพี่น้อง มันเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วค่ะเฮ็ดหยังบ่ได้นอกจากฝนสิเซาตก งอกะพากันมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำอยู่ สถานการณ์ที่เป็นจังใดแต่ว่าถ้าบ่เซาภายในสองสามมื้อนี่ออกนอแท้ค่ะพี่น้อง ออกนอแท้ล่ะ เนี่ยที่เอาผ้ายางคลุมไว้จังซี่ค่ะมันที่เอาเด้บัดนี้มันที่อบ อบทั้งใต้ก็เป็นน้ำนั่นบ่ล่ะ ทั้งใต้ก็เป็นน้ำทั้งเทิงก็เป็นผ้ายางนะคะ มีโอกาสออกนอได้ค่ะพี่น้อง ยางเลาะเบิ่งเขาตินะ บ่ฮู้จักคำที่เฮ็ดก็วนอยู่จั่งซี้แล้วค่ะ เที่ยวออกมาส่องมาเบิ่งอยู่จั่งซี้แล้ว ฝ้ายังเป็นน้ำอยู่เลยมื้อนี้ก็ได้ เข่าเบิดได้เนี่ยค่ะ เอาผ้าปูไว้เนี่ย นิ่งเลยล่ะอยู่ในอาการสงบนิ่งเลยค่ะ กระดุกกระดิกบ่ได้ กระดุกกระดิกไม่ได้เลย นี่ก็เริ่มลงมาอีกแล้วนะคะ บางใดนี่ก็พักหายไปน้อยนึง ตอนนี้เริ่มลงมาอีกแล้วเริ่มลงมาอีกแล้ว เริ่มลงมาอีกแล้ว ตกอีกแล้วเด้นะคะพี่น้อง นั่นคอกงัวตาทุยโอ้ยเละปันยังละเนาะ เฮ้ย ดียางเสียยางเนาะฝนฟ้านี่ก็ได้ นี่ก็น้ำแล้วค่ะพี่น้องเนี่ยน้ำหงน้ำน้องหมดเลยเนี่ย ทั้งไตจะเป็นหยัง ก็จะเป็นน้ำด้วย จะออกนอนด้วยบัดเนี่ยเริ่ม แตกปากจับด้วยบัดเนี่ย เริ่มแตกปากจับเริ่มขาว ขาวก็ออกนอสันด้วยบัดเนี่ย เขียวอุ้มทุ่มสันด้วยบัดเนี่ย เงาะกระเบื้องของเงาะไปยังสั้นแล้วกันนะ เบื้องโดยที่ว่าเฮ็ดอันใดบ่ได้นะคะ ย้ายออกก็ย้ายบ่ได้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นฟังอยู่ว่าซั่นข่าวน่ะ แต่ก็บ่คิดว่ามันสิปานนี้นะ แล้วรถก็วางเขาก็พอเจียวจังเสียค่ะ ก็เลยพากัน เจียวซั่นวะ เจียวก็เจียวพร้อมกันบึ้มบึ้มซั่นแล้ว นะคะ มืดมัวมาหมดแล้วเด้ค่ะพี่น้อง มืดมัวมาหมดแล้ว มันกำลังเริ่มลงอีกแล้วเนี่ย เริ่มลงเม็ดอีกแล้ว ก็บ่ว่ามันสิตกปานนี้เนาะก็เบิ่งอยู่ข่าวก็ได้หังบ่ว่ามันสิ เออ มันสิล่มใส่น้ำเนาะ ของพวกน้ำมนต์นั่นแหละน้ำแห้งกี่บ่เพียง เออ เนี่ยตกมาอีกแล้วเนี่ยมัน อยากแพงไว้ถ้ากินด้วยว่าติ ขายสดกะว่าอันขายสดกะว่าเขาบ่ซื้อ คันฝนตกจังซี่เขาบ่ซื้อว่าซั่น เบิ่งดูค่ะกำลังมาอีกแล้ว ตกแล้วค่ะพี่น้องตกแล้วตกแล้ว มันขับไว้ขี่ไว้ ตกแล้วพี่น้องเอ้ยตกมาแล้วพุ่น <coughs> ตกแล้วตกอีกแล้วพี่น้องเอาคลิปนี้จบซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะฝนตกอีกแล้ว คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ